แม้ภาพยนตร์แอนิเมชั่นส่วนใหญ่จะถูกจัดให้อยู่ในเรต G หรือว่าเรต PG คือมีเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งแอนิเมชั่นสำหรับเด็กที่ดูเหมือนจะใสสะอาดเหล่านี้ ก็มีมุกตลกสองแง่สองง่ามสอดแทรกอยู่ในหนังเช่นกัน เพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมกลุ่มผู้ใหญ่ ซึ่งมุกตลกสองแง่สองง่ามส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นเรื่องทางเพศ หรือว่าเรื่องเซ็กส์ครับ บางครั้งก็ใส่เข้ามาแค่นิดๆหน่อยๆ แต่บางครั้งก็ใส่เข้ามาแบบชัดเจน แล้วแต่บริบทของหนังว่าจะเอื้อให้เล่นมุกตลกสองแง่สองง่ามเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นในมู่หลาน ตอนที่เหล่าทหารเกณฑ์ร้องเพลง A Girl Worth Fighting For ซึ่งจินตนาการถึงความสุขของพวกเขาตอนที่ได้อยู่กับสาวๆก่อนออกมาทำสงคราม และมีท่อนหนึ่งก็มีเนื้อเพลงที่ร้องว่า คุณสามารถเดาได้เลยว่าเราพลาดอะไรไปมากที่สุดนับตั้งแต่ออกมาทำสงคราม เนื้อร้องท่อนนี้ถ้าคิดแบบทะลึ่งทะลึ่งก็หมายความว่าพวกเขาไม่ได้มีเซ็กเลย นับตั้งแต่ถูกเกณฑ์ทหารมาทำสงครามครับ นี่เป็นตัวอย่างของมุกตลกสองแง่สองง่ามที่ใส่เข้ามาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เรื่องนี้ถือว่าใส่มาค่อนข้างชัดครับ The Road to El Dorado เรื่องราวของทูลิโอและมิเกลสองนักต้มตุ๋นที่ออกเดินทางจนได้มาพบกับนครแห่งทองคำในตำนานอย่างเอลโดราโด มีอยู่ฉากหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าเชล หญิงสาวชาวเมือง พยายามยั่วยวนทูลิโอตอนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเพียงลำพัง จากนั้นภาพก็ตัดไป แล้วกลับมาอีกที เราจะเห็นว่าทั้งทูลิโอและเชลกำลังจูจีกันอยู่ด้วยท่าทางแบบนี้ครับ
Whoa! My lords?
หนังไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่าทั้งคู่กำลังทำอะไรกันอยู่ แต่ถ้าดูจากตำแหน่งศีรษะของเชล ก็น่าจะพอจินตนาการได้ครับ ว่าเธอกำลังทำอะไรให้ทูลิโอ
Hello?
What's he gonna think if he finds one of the gods like this with me?
Lucky God?
เรื่องต่อมาครับ โรบอทในฉากเปิดเรื่อง หนังพูดถึงจุดเริ่มต้นของหุ่นยนต์รอดนี่ ซึ่งเกิดมาจากพ่อและแม่ของเขา ซื้อชิ้นส่วนหุ่นยนต์เด็กมาช่วยกันประกอบที่บ้าน แต่พ่อของรอดนี่มาไม่ทันตอนพนักงานเอาของมาส่ง แม่ของรอดนี่ก็เลยปลอบใจสามีของเธอไปแบบนี้ครับ
Oh, honey, I'm so sorry. You missed the delivery. But it's okay. Making the baby's the fun part. Making the baby's the fun part.
ใน Toy Story 3 ก็มีกับเขาเหมือนกัน เป็นฉากที่ซันนี่ไซด์หลังบัสไลเยียร์ถูกหมีลอสโซ่ดึงตัวไปเป็นพวก มิสซิสโปเตโต้เฮดก็เลยหัวเสีย แล้วขึ้นเสียงใส่หมีลอสโซ่ จนลอสโซ่หงุดหงิดก็เลยดึงปากของเธอออกไปทำเอามิสเตอร์โปเตโต้เฮดผู้เป็นสามีถึงกับโมโหครับ ก็เลยโวยวายใส่หมีลอสโซ่ด้วยประโยคนี้ครับ
Hey, no one takes my wife's mouth. Hey, no one takes my wife's mouth except me. Give it back.
ฉากนี้สองแง่สองง่ามยังไง แล้วแต่จะคิดครับ
Hey, no one takes my wife's mouth except me. Give it back, you furry.
มาดูฉากสองแง่สองง่ามในซูโทเปียกันบ้างครับ เป็นฉากที่จูดี้ขู่จะจับนิกข้อหาเลี่ยงภาษี พร้อมทั้งคำนวณภาษีที่นิกจะต้องจ่ายย้อนหลัง เป็นเงินจำนวนสูงถึง 1,460,000 จากนั้นจูดี้ก็ตบท้ายการสนทนาว่า ถึงฉันจะเป็นแค่กระต่ายโง่แต่เราก็เก่งเรื่องการคูณเลข
I mean, <laughs> I am just a dumb bunny, but we are good at multiplying. Anyway, according to your
ซึ่งในภาษาอังกฤษคำว่า multiplying นอกจากจะแปลว่าการคูณแล้วยังสามารถแปลได้ว่าการเพิ่มจำนวนครับซึ่งก็สื่อถึงธรรมชาติของกระต่ายที่สามารถผสมพันธุ์ได้วันละหลายครั้งทำให้พวกมันสามารถขยายพันธุ์หรือว่าเพิ่มจำนวนลูกหลานได้อย่าง รวดเร็ว
I mean, <laughs> I am just a dumb bunny, but we are good at multiplying. Anyway, according to your
มาต่อกันที่ Frozen ภาค 2 ครับพระเอกของเรื่องอย่างคริสตอฟแม้จะมีแฟนเป็นถึงเจ้าหญิงแห่งแอเรนเดลแต่เขาก็ยังชอบสวมชุดหนังตามความเคยชินมากกว่าชุดเต็มยศยกเว้นในฉากงานฉลองช่วงท้ายเรื่องที่คริสตอฟยอมสวมชุดเต็มยศมาร่วมงานแต่เขาก็บอกกับอันนาว่าเขาจะสวมชุดนี้แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเมื่อคริสตอฟพูดแบบนี้แล้วอันนาจะตอบกลับไปยังไงไปฟังกันครับ
1 hour. You get this for 1 hour.
That's okay. I prefer you in leather anyway. I prefer you in leather anyway.
คำว่าหนังที่อันนาพูดถึงอาจหมายถึงชุดหนังจริงๆหรืออาจจะหมายถึงคริสตอฟตอนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็ได้ครับจะตีความกันไปแบบไหนก็เชิญตามสะดวกแต่ที่แน่ๆดูเหมือนว่าสีหน้าของคริสตอฟจะเขินนิดๆหลังจากที่อันนาพูดจบประโยค
I prefer you in leather anyway.
นอกจากมุกเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงแล้วมุกเกี่ยวกับขนาดก็มีออกมาเล่นเหมือนกันครับอย่างเช่นในเชร็กภาคแรกเมื่อเชร็กและดองกี้เห็นปราสาทอันใหญ่โตของลอร์ดฟาควาดเชร็กก็ถามดองกี้ว่า
Do you think maybe he's compensating for something? <laughs> Do you think maybe he's compensating for something? <laughs>
คำถามนี้หนังชี้นำให้ผู้ชมเข้าใจว่าเชร็กจงใจเสียดสีความสูงของลอร์ดฟาควาดแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับเพราะจริงๆแล้วเชร็กตั้งใจสื่อความหมายถึงขนาดอวัยวะเพศของลอร์ดฟาควาดครับ
Hey, wait, wait.
หนังยังเล่นมุกเดิมซ้ำอีกครั้งในช่วงท้ายเรื่องฉากที่ดองกี้คุยกับเจ้าหญิงฟิโอนา
Yeah, I know. You know, Shrek thinks Lord Farquaad is compensating for something, which I think means he has a really...
ฉากนี้ถ้าดูแบบเสียงต้นฉบับภาษาอังกฤษหนังจะปล่อยให้ผู้ชมคิดต่อเอาเองครับว่าดองกี้กำลังจะพูดอะไรแต่ถ้าใครดูฉบับภาคไทยแล้วก็ดองกี้พูดออกมาชัดๆแบบไม่ต้องตีความเลยแหละครับ
ใช่ข้ารู้เรียกว่าลอร์ดฟาควาดสร้างปราสาทสูงชดเชยปมด้อยซึ่งข้าคิดว่าเขาคงจะมีไอ้เจ้า ซึ่งข้าคิดว่าเขาคงจะมีไอ้เจ้า
ข้า
มาต่อกันที่แรททาทูวีจากพิกซ่าครับในฉากที่ลินกุยนี่พยายามจะอธิบายกับคอลเลตว่าความสามารถในการทำอาหารของเขานั้นจริงๆแล้วเป็นเพราะได้เจ้าหนูเรมี่มาช่วยปรุงอาหารให้แต่เพราะเขาไม่รู้จะอธิบายคอลเลตยังไงก็เลยพูดจาอึกๆอักๆไปแบบนี้ครับ
I have this tiny, a tiny chef who tells me what to do.
พูดจากำกวมแบบนี้ตอนแรกคอลเลตก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าไอ้ที่ลินกุยนี่บอกว่าอันเล็กๆอันจิ๋วๆนั้นคือขนาดอวัยวะเพศของเขาถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีแวบหนึ่งสายตาของคอลเลตมองลงไปที่เป้ากางเกงของลินกุยนี่ด้วยครับ
A little.
<laughs> ไม่ได้มีแค่อวัยวะเพศชายนะครับแต่ใน Monster House ก็มีการเล่นมุกที่สื่อถึงอวัยวะเพศหญิงในฉากที่เด็กๆเข้ามาในบ้านผีสิงซึ่งมีอวัยวะต่างๆเหมือนกับมนุษย์ทุกอย่างทั้งตาจมูกปากรวมถึงอวัยวะภายในและมันก็นำมาสู่มุกใต้สะดือของหนังเรื่องนี้ครับ
Well, if those are the teeth, and that's the tongue, then that must be the uvula. Oh, so it's a girl house. What? No.
หลายคนอาจจะงงนะครับว่าแล้วลิ้นไก่มันไปเกี่ยวอะไรกับเพศหญิงนั่นก็เพราะว่าเจ้าหนุ่มน้อยชาวเดอร์สับสนระหว่างคำว่า uvula ที่แปลว่าลิ้นไก่กับคำว่า vulva ที่หมายถึงช่องคลอดบริเวณส่วนนอกของคุณผู้หญิงนั่นเองครับ
Then that must be the uvula. Then that must be the uvula. Oh, so it's a girl house. What? No, it's
ฉากนูดหรือว่าฉากโป๊ะๆเปลือยๆก็ปรากฏอยู่ในแอนิเมชันหลายเรื่องมากๆครับเพียงแต่โผล่มาเพียงเสี้ยววินาทีทำให้ผู้ชมอาจไม่ทันสังเกตเห็นตอนที่หนังเข้าฉายในโรงภาพยนตร์จนกระทั่งหนังวางขายในรูปแบบโฮมวิดีโอจึงมีผู้ชมตาดีเอาวิดีโอเหล่านี้มาเปิดดูช้าๆทีละเฟรมจนได้มาพบกับฉากโป๊ะๆเปลือยๆที่แอบแทรกเข้ามาในหนังครับ อย่างเช่นศิลปินที่กำลังวาดภาพนูดในฉากหนึ่งของแรททาทูวีก้นของแอเรียลตอนที่เธอกลายร่างเป็นมนุษย์ใน The Little Mermaid ส่วนใน Who Framed Roger Rabbit ก็มีฉากที่เจสสิก้าแรบบิทล้มกลิ้งจนชุดสีแดงของเธอถลกขึ้นมาจะเห็นว่าเจสสิก้าแรบบิทไม่ได้สวมกางเกงชั้นในครับ เช่นเดียวกับฉากเพลง Zero to Hero ใน Hercules ที่กระโปรงของหญิงสาวคนหนึ่งเปิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้สวมกางเกงชั้นในเช่นเดียวกันครับ ใน Hercules ยังมีมุกทะลึ่งอีกหนึ่งฉากครับคือฉากที่ Hercules ชกเซนทอร์เนสซัสอย่างแรงจนเกือกม้าของเขาหลุดออกมาฟาดหัวตัวเองแล้วโนขึ้นมาเป็นรูปร่างที่ดูคล้ายๆอวัยวะส่วนไหนไปจินตนาการกันเอาเองครับ แต่ในบรรดาฉากนูดที่อื้อฉาวที่สุดคงต้องยกให้กับแอนิเมชันในปี 1977 ของดิสนีย์เรื่อง The Rescuers ในฉากที่เจ้าหนูเบอร์นาร์ดและเบียงกาขี่หลังนกพิราบบินผ่านอาคารต่างๆฉากนี้ปรากฏว่ามีรูปหญิงเปลือยกายอยู่ภายในห้องของตึกด้านหลังปรากฏขึ้นมาในเฟรมเพียงเสี้ยววินาทีครับ ฉากนี้อื้อฉาวถึงขั้นที่ในปี 1999 ดิสนีย์ต้องเรียกคืนวิดีโอ 3,400,000 ก๊อปปี้ที่ขายได้ในปีนั้นกลับไปแก้ไขฉากนี้ใหม่พร้อมทั้งออกแถลงการขอโทษบรรดาผู้ปกครองถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ฉากนี้ก็อื้อฉาวครับ The Little Mermaid เป็นฉากช่วงท้ายเรื่องที่เจ้าชายอีลิกกำลังทำพิธีแต่งงานกับเออร์ซูล่าต่อหน้าบาทหลวงถ้าสังเกตกันดีๆจะเห็นว่ามีอะไรบางอย่างโด่ขึ้นมาบริเวณเป้ากางเกงของบาทหลวงครับ ไม่ได้มีแค่ในหนังนะครับแต่ภาพโปสเตอร์เวอร์ชันดั้งเดิมของ The Little Mermaid ในปี 1989 เราจะเห็นว่ามีรูปทรงที่ดูคล้ายๆอวัยวะเพศชายตั้งตระหง่านอยู่กลางปราสาทแบบนี้ครับ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ทำให้ดิสนีย์ตกเป็นข่าวอื้อฉาวทันทีเพราะถูกร้องเรียนจากลูกค้าและกลุ่มคนเคร่งศาสนาว่าดิสนีย์ใส่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมลงไปในสื่อสำหรับเยาวชนจนบริษัทต้องนำฉากนี้ไปแก้ไขใหม่ ส่วนโปสเตอร์หนังที่มีภาพที่ดูคล้ายอวัยวะเพศชายปรากฏนั้นก็ถูกเปลี่ยนใหม่ไม่มีให้เห็นในสื่อต่างๆหลังจากนั้น เรื่องของโปสเตอร์หนังฉาวๆในแอนิเมชันของดิสนีย์ยังเคยเกิดขึ้นกับโปสเตอร์ของมิกกี้เมาส์เวอร์ชันนี้ครับเมื่อชุดสีฟ้าบนร่างกายของมินนี่เมาส์มันดูเหมือนอะไรสักอย่างที่ไม่ค่อยจะเหมือนเสื้อผ้าสักเท่าไหร่ครับ The Lion King ก็มีอะไรทำนองนี้เหมือนกันครับโปสเตอร์เวอร์ชันนี้ถ้ามองไปที่ส่วนบนเราจะเห็นเป็นใบหน้าของสิงโตธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าลองสังเกตดูอีกทีเราจะเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงที่สวมแค่กางเกงชั้นในยืนหันหลังให้กับพวกเราครับ ในแอนิเมชันเองก็มีฉากที่สื่อนัยยะทางเพศด้วยนะครับเป็นฉากที่ซิมบ้ากำลังหวนคิดถึงพ่อของเขาในค่ำคืนหนึ่งฉากนี้เมื่อซิมบ้าฟุบลงไปบนพื้นของหน้าผาเราจะเห็นละอองดอกไม้ลอยฟุ้งไปในอากาศและเพียงเสี้ยววินาทีนั้นเราจะเห็นตัวอักษร SEX หรือว่า Sex ปรากฏขึ้นบนจอครับ หากใครมีม้วนวิดีโอ The Lion King ที่วางจำหน่ายในปี 1995 ก็จะเห็นฉากนี้ชัดเจนแต่ถ้าเป็นสื่อวิดีโอที่ผลิตหลังจากนั้นตัวอักษร SEX ได้ถูกแก้ให้กลืนไปกับสีของท้องฟ้าจนมองแทบไม่เห็นแล้วล่ะครับ ตัวอักษร SEX ยังปรากฏอีกครั้งใน The Hunchback of Notre Dame ในฉากเพลง Hellfire เราจะเห็นเปลวเพลิงเปลี่ยนรูปร่างเป็นเอสเมรันดาและมีเสี้ยววินาทีหนึ่งที่เปลวเพลิงรูปร่างเอสเมรันดาอยู่ในสภาพเปลือยกายแบบนี้ครับและเมื่อมองขึ้นไปที่บริเวณศีรษะเราก็จะเห็นตัวอักษร SEX หรือว่า Sex ปรากฏขึ้นครับ อย่างไรก็ตามกรณีของตัวอักษร SEX ที่ปรากฏใน The Lion King นั้นทอมซีโตอดีต animator ของดิสนีย์ที่เคยทำงานให้กับ The Lion King ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวอักษร SEX อย่างที่หลายคนเอาไปพูดกันแต่มันคือตัวอักษร SFX ที่ย่อมาจากคำว่า Special Effect ที่ทีม Special Effect ของภาพยนตร์เรื่องนี้ใส่เข้ามาเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของพวกเขาลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ส่วนฉากที่อวัยวะเพศของบาทหลวงแข็งตัวใน The Little Mermaid นั้นทอมซีโต้บอกว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชมคิดมากไปเองครับเพราะจริงๆแล้วไอ้ที่โดดออกมามันเป็นแค่หัวเข่าที่ยื่นออกมาในจังหวะที่บาทหลวงย่อตัวอย่างไรก็ตามแม้ทอมซีโต้จะออกมาเคลียร์ฉากอื้อฉาวในหนังทั้งสองเรื่องของดิสนีย์ด้วยตัวเองแต่ผู้ชมบางคนก็ยังมองว่าคำอธิบายของทอมซีโต้ดูจะไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่เพราะตัว F ใน The Lion King ดูยังไงมันก็คือตัว E ส่วนไอ้ที่นูนๆออกมาจากเป้าของบาทหลวงดูยังไงมันก็ไม่ใช่หัวเข่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ชมใช้วิจารณญาณในการตัดสินเอาเองก็แล้วกันครับส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้ามีบทสรุปก็ดีแต่ถ้าไม่มีหรือปล่อยให้มันคลุมเครือแบบนี้ต่อไปก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการชมภาพยนตร์เหมือนกันว่าไหมล่ะครับ